การที่จะเปิดเส้นทางบาลีให้กว้างเนี่ยต้องใช้ขันติบารมีเสริมเพื่อเกิดความวิริยะอุตสาหะต่อเนื่องเรื่อยๆมีความอดทน และการศึกษาภาษาบาลีนั้นมันพิสูจน์สติปัญญาคนคนธรรมดาเนี่ยเรียนบาลีไม่ได้แต่ว่าต้องคนเป็นคนพิเศษเพราะฉะนั้นอยากเป็นคนพิเศษต้องยกจากคนธรรมดาให้เป็นคนพิเศษมีความเพียรมากกว่าปกติมีความอดทนมากกว่าปกติมีปัญญามากกว่าปกติและปัญญาพิสูจน์ได้จากไหนผมพิสูจน์จากความจำส่วนหนึ่งความเข้าใจส่วนหนึ่งบางครั้งนี่นะฮะนักเรียนที่มาจบจบป หกมาเนี่ยอ่านหนังสือแทบไม่ออกแต่สติปัญญาเขาดีผมผมอยู่ที่ผมรับนักเรียนแล้วก็ผมสอนประโยคหนึ่งสองมานี่บางรูปเนี่ยมาก็แทบจะจับมือเขียนกอไก่ขอไข่แต่พอเขารู้ภาษาไทยแล้วเนี่ยความจำเขาดี ความจำเขาดีความเข้าใจก็ตามมาได้นั่นหมายความว่าเขาก็สมองดีนะแต่ว่าอ่านหนังสือไม่ออกเท่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้มีความสนใจในการเรียนตั้งแต่เบื้องต้นอันนี้นะครับก็ปัญญาสุดท้ายทุกอย่างบารมีทุกอย่างเนี่ยจะอยู่บนฐานของอธิษฐานบารมีคือความตั้งใจ เพราะนั้นได้ธรรมะความตั้งใจนี่เป็นฉันทะ หรือว่ากัตตุกัมยตาฉันทะอย่างยิ่งที่จะทำให้พวกเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้